วันนี้นะคะก็ได้รับทราบข่าวนะคะว่า ทางปอทนะคะได้เชิญพี่เปียกนะคะทนายอนันต์ชัยชัยเดชแล้วก็ ดร.ประยุทธ์นะคะก็คือพี่มหาหมีนะคะไปให้ปากคำ เพิ่มเติมนะคะและ อ้อบอกแล้วว่า นะคะจะมีหมายเรียก หรือหมายจับหรือเปล่าแต่มีหมายเรียกแน่นอนนะคะ7 คน ที่เราแจ้งไว้หลักๆเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเพิ่มมา1คือใครหนอ นะคะ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วเนาะอ้อถึงบอกว่าให้เวลาปอท.นิดนึงนะคะซึ่งวันนี้นะคะก็ มีความคืบหน้านะคะเรื่องที่7คนแรกเนี่ยนะคะที่จะถูกหมายเรียกนะคะเรียนเชิญนะคะมาที่ปอท.นะคะ7ท่านแรกนะคะ จะถูกเรียนเชิญนะคะ แหม อย่าเรียกว่าเรียนเชิญ นะ ใครคือผู้โชคดีมากก็ผู้โชคดีเหรอจะเป็นใครไปได้ล่ะ ที่เราคาดการไว้น่ะนะ มันจะเป็นใครไปได้ นับนิ้วก่อนนับนิ้วก่อน ที่คิดไว้ในใจทดเลขไว้ในใจก่อน ทดชื่อไว้ในใจก่อนนะคะ หลวงพี่เคยขอหนังสือธรรมะไปหนูจำไม่ได้ค่ะในนี้มันเป็นชื่อไม่เหมือนชื่อพระ วันนี้เขามาไลฟ์หรือเปล่าคะเขามาไลฟ์สดไหมเขามาไลฟ์สดหรือเปล่า <laughs> วันนี้เขาได้มาไลฟ์สดไหม อ้อไม่ได้ดูเขานะ อ้อไม่ได้ดูเขาว่าเขามาไลฟ์หรือเปล่านะคะ มา ปากเป็นยังไง ฉ่ำแฉะเหมือนเดิมหรือเปล่า ไลฟ์ ช่วงกลางวัน หลวงตาหลวงพี่เขาอยู่ในช่องแดงค่ะ ผมอยากร่วมงานเป็นลูกน้องกับทีมคุณอ้อจัง อ้อไม่มีเงินจ้างค่ะ เอาไว้มีโอกาสนะคะเดี๋ยวค่อยไปลงพื้นที่ด้วยกันค่ะ เราเปิดรับ คนที่อยากร่วมงานอยู่นะคะเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสจริงๆนะคะ จากสิงคโปร์ จากประเทศฟินแลนด์สวัสดีค่ะมาเร็วนิดนึงมาดามจะพากันตื่นหรือยัง ฮะ ที่แน่ๆที่อ้อรู้เนี่ย7 คนมีใครบ้างแต่ยังพูดไม่ได้ทุกคนก็นับดูแล้วกันเนาะว่ามีแนวโน้มจะเป็นใครนะคะ มีแนวโน้มว่าจะเป็นใคร ตอนนี้ก็ยังดิ้นรนหาสถานที่จัดอยู่นะคะเขายังหาสถานที่จัดอยู่ ที่ออกมาบอกว่าได้แล้วเนี่ย ไม่น่าใช่ แต่เห็นถึงขั้นคุยกันนะ โอ้ยทำเป็นออกมาพูดทำเป็นออกมาพูดดีแต่ในไลน์กลุ่มนี่โอ้โห ทุรนทุรายกันหากันใหญ่เลยหากันให้ควักเลยนู่นน่ะจะไปเอาสโมสรกองทัพบกนะมึงมา <laughs> มีการพูดอีกนะ จะกล้าเข้ามาเหรอสโมสรกองทัพบกว่ามึงลองดูค่ะ ลองดูค่ะ มาจากช่องจอนนี่สวัสดีค่ะ จะไปจัดนู่นน่ะ แต่ก็ขำนะอ่าน ในแชทกลุ่มเขาเนี่ย นะคะ เหมือนแบบ หาสระว่ายน้ำอ่ะ <laughs> คืออยากจัดกิจกรรมว่ายน้ำ กับองค์เพชรหรือว่า จะอะไร คืออยากจัดกิจกรรมว่ายน้ำกับองค์เพชร สานสัมพันธ์ องค์เพชร ลุยเล่นน้ำกับญาติธรรม เหรอ หรือยังไง ทำไมต้องเป็นสถานที่ที่มันต้องมีสระว่ายน้ำคือไม่ได้คิดจะหาสถานที่ที่มันสงบวัดอย่างเงี้ยหน้าเมนอย่างเงี้ยนั่งสมาธิอย่างเงี้ย ศาลา การเปลี่ยนอย่างเงี้ย ลานวัด อะไรก็ว่าไปต้องมีสระว่ายน้ำ อยากจัดกิจกรรม สานสัมพันธ์ นะ ตีคีบในน้ำหรือยังไง พยายามเหลือเกินเดี๋ยวอ้อดูนะ อ้อดูแชทเขาแล้วนะ คือแบบ โอ้ยเนาะ มีคนบอกว่า สโมสรกองทัพบกไหมคะ ดีจังอยากเห็นคนที่ประกาศจะไปขัดขวางที่นั่นจังเลยมันว่า ถามมึงก่อนว่าทหารเขาจะให้มึงไปจัดป่ะคะ ฮะ แล้วก็มีการส่งรูปสโมสรกองทัพบกนะจ๊ะ มาดูดู สวยจัง มีสระน้ำนะคะ ลองเข้าไปดูอะไร บางคนบอกว่าคิดไปสโมสรเลยที่นั่นมีแต่บ่อปลาไม่มีสระน้ำ สรุปคุณต้องการหาสถานที่ที่มีสระน้ำ ป่าช้าไหมคะ มีสระน้ำนะคะ เดี๋ยวหาให้ ถ้ายังไม่ได้อย่างไรนะคะ แจ้งมาทางดิฉันได้ค่ะ ดิฉันจัดหาให้คุณได้เลยนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะ คือแบบ วันนี้ไปเดิน ห้างเขาใหญ่เนาะ ดีแล้วค่ะ ขอบคุณ CDC มากเลยนะคะ ที่แบบ ยังแบบ ยังเข้าใจ แล้วก็ยังยึดมั่น ในแนวทางของคนพุทธที่ไม่เอา เชื่อมจิตนะคะ เห็นทราบมาว่า นะ มีคนส่งข้อมูลมาให้อีกแล้วนะคะว่า เขากำลังหาสถานที่อื่นนะคะ แต่ว่าไม่มีใครรับเลย นะคะ ตอนนี้ ขออ่านแป๊บนึง แถวบ้านพี่เดียค่ะ แถวบ้านพี่เดียเหรอ วัดนั้นใช่ป่ะ วัดที่แถวหน้าบ้านพี่เดียใช่ป่ะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้หลวงพ่อก็พอ ก็ไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมของตัวเองแล้วไงคะ ก็ไม่ไปจัด ยังไม่เสร็จก็กางเต็นท์เอาเลย ปูสาดปูเสื่อนั่งเอาเลยจ้ะ บางขวางตรงข้ามบ้านพี่เดีย อุ๊ย คุณ <laughs> เรือนจำไง นี่แหละ เอาถึงบอกว่า ก็นะคะ เขามักจะพูดว่าทำไมต้องขัดขวางผู้ปฏิบัติธรรม คุณไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรมอะค่ะ คุณเป็นพวกมารศาสนา ดูปากดิฉันค่ะ คุณเป็นพวกมารศาสนาค่ะ ไม่ใช่ผู้ปฏิบัติธรรม เพราะทุกวันนี้คุณก็ยัง เอาศาสนามาบิดเบือนอยู่เลย ใช่ ซื้อที่ตั้ง6 ล้านอ่ะ ทำไมไม่เอามาใช้ประโยชน์ล่ะคะ เนาะ มาจัดทำไมอยู่กรุงเทพเหรอ ท้าทายเหรอคะ ท้าทายระบบ ท้าทายคนกรุงเทพ มันไม่ใช่แค่คนกรุงเทพหรอก คนที่อยู่กรุงเทพ แทบจะทั่วประเทศที่เขาไม่เอาคุณ แต่สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ คุณท้าทาย มหาเถรสมาคม คุณท้าทาย พม.คุณท้าทายเหล่าคนพุทธทั้งหลาย คุณเลยอยากลอง อย่างนั้นใช่ไหม อ้อไม่ได้บอกว่าจะไปทำอะไรนะคะ แต่คนที่เขาไม่โอเคกับคุณเนี่ย คุณจำเหตุการณ์ทองหล่อได้เนาะ คุณจำเหตุการณ์ทองหล่อได้ดี อ้อคิดว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วไม่จำเป็นหรอกต้องไปจ้างใครมา เพราะก็ไม่เคยจ้างใครอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้มีเงินทองเยอะขนาดนั้นที่จะไปจ้างคนมา เพื่อต่อต้านกับลัทธิที่บ่อนทำลายศาสนาพุทธ ไม่จำเป็นค่ะ คนไทยเขามีปัญญา เขามีสติ เขารู้ว่าอะไรที่ถูกต้อง อะไรที่กำลังบ่อนทำลาย มันไม่จำเป็นต้องให้ใครเอาเงินไปจ้าง และให้ออกมาขับไล่พวกคุณหรอก ไม่มี ที่ทุกวันนี้คนกล่นด่าพวกคุณเนี่ย มันเกิดจากการกระทำของพวกคุณเท่านั้นแหละนะคะ ระวังคนที่จะไปเชื่อมกล้วยจะถูกเหมารวมว่าเขามาให้กำลังใจน้องนะ น้องบอกหรอติสวัสดีค่ะ ช่องแดง โอ้ยหาวนอนอีกแล้ว